ที่จังหวะจ่ายลูกเมื่อกี้ผิดพลาดกันเองนะครับของ SCG เมืองทอง
เซโกโซเลสเสียบอลไปครับไม่ฟาวซะด้วยแล้ววิลเลียมพ็อปครับ ข้างหน้ามีขยับแล้วครับสดอมีไซเยฟโอ้แต่เลือกขวาก่อนครับเปลี่ยนมาถึงวงศกรมีตัวอ้อมหลังครับสุพรวิ่งเติมขึ้นมาจังหวะ ยัง หาจังหวะเข้าอยู่ครับสุพร บอลไปที่วงศกร วงศกรต้องย้อนกลับไปเริ่มใหม่ครับลูคัสโรชา วีระเทพครับ ได้ครั้งนึงครับวีระเทพป้อมพันธ์ วงศกร เล่นกันสั้นๆครับฉัตรมงคล วิลเลียมพ็อปซ้าย เติมขึ้นมาครับแล้วโยนมาลูกนี้เอาแล้วครับเอาบอลลงได้วัฒนากรเปิดโด่งมาจังหวะนี้โล่งๆแล้วก็ชาร์จเรียบร้อยแล้วครับโอ้โห1-0ครับโอ้จังหวะสอดมาอีกแล้วครับเป็นซาดอมีซาเยฟครับเจ้าถิ่นเมืองทองขึ้นนำแล้วครับ
1-0นะครับนาทีที่51นะครับแล้วก็เป็นสดอมีไซเยฟครับที่เติมเกมขึ้นมาในจังหวะนี้ครับโอ้โหแปรลูกนี้เน้นๆเลยครับช่วยทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับขึ้นนำการท่าเรือ FC 1-0นะครับในนาทีที่51ครับเดี๋ยวเราดูภาพช้าครับจังหวะพาบอลมาด้านซ้ายนะครับของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับก่อนที่คอสเข้ามาตรงกลางและไม่มีใครประกบสดอมีไซเยฟเลยครับ โอ้โหนี่กำลังร้อนแรงเหลือเกินครับเกมที่แล้วบุกไปชนะราชบุรีนี่ทำแฮตทริกครับดูครับเกมนี้บอลโดนยาวมาด้านซ้ายแล้วจังหวะเปิดจังหวะนี้ของวัฒนากรสวัสดิ์นครนะครับมาให้กับซาดอมิซาเยฟครับ ดูครับซาดอนี่ไม่มีใครตามมาเลยครับมาร์ตินสตูเบอร์ตามมาแล้วก็ปล่อยครับแล้วสุดท้ายเนี่ยปล่อยให้เขาแปะด้วยเท้าขวาครับ บอลตุงตะข่ายเข้าไปครับ1-0นาที51ครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับนำการท่าเรือ FC จากการยิงของสะดอมีซาเยฟครับนี่บอลตกพื้นด้วยนะครับรับยากครับ
คือจังหวะตาม